ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ผมอธิบายคำว่า clean ว่าหมายถึงสะอาด และ tidy หมายถึงเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นศัพท์น่ารู้สำหรับแม่บ้านทุกคนนะครับ แล้วในทางตรงกันข้ามล่ะครับคำว่าไม่สะอาด หรือสกปรก ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไรครับ ใช้ dirty ครับ D I R T Y ออกเสียงว่า dirty ไม่ใช่ dirty นะครับ dirty เน้นพยางค์แรกครับ เช่น this glass is dirty แก้วนี้สกปรก This glass is dirty หรือ the kitchen is very dirty ห้องครัวสกปรกมาก The kitchen is very dirty หรือ please wash the dirty clothes กรุณาซักผ้าที่สกปรก Please wash the dirty clothes จะเห็นว่า dirty ใช้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่สกปรก ไม่ว่าจะเป็นแก้ว ห้องครัว เสื้อผ้า แม้แต่บุคคลก็ใช้ได้ครับ เช่น Look at you, you're so dirty, go and have a shower. ดูตัวคุณสิ สกปรกมาก ไปอาบน้ำซะ Look at you, you're so dirty, go and have a shower. ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ